สวัสดีค่ะ คลิปแรกของพี่มินะคะ หลังจากทำการสอบประจำปีผ่านไป ตอนนี้รู้สึกแบบโล่งมากๆเลยนะคะ คือจบแล้ว เย้ ก็พบกันใหม่อีกทีปีหน้าเลย <laughs> หลังจากที่พี่มินะคะ ได้โพสต์ข้อความไปว่าของดลงคลิปไป 3 วันนะคะ เนื่องจากว่าพี่มิมีสอบประจำปี ก็มีน้องๆนะคะ ทักทายกันมาทาง inbox ว่าแบบเฮ้ยพี่มิเรียนอะไรอ่ะแล้วแบบมี train เกี่ยวกับอะไรทำไมต้องมีการสอบประจำปี พี่มิจะบอกว่าจริง ๆ แล้วนอกเหนือจากการ train เข้มข้นก่อนที่เขาจะปล่อยเราไปบิน ลูกเรือทุกคนนะคะ ต้องมีการเข้าเรียนซ้ำแล้วก็ทำบททดสอบในแต่ละปี เพื่อเป็นการทบทวนแล้วก็อัปเดตตัวเองค่ะสำคัญที่สุดนะคะของการมาเรียนแล้วก็มีการทดสอบในแต่ละปี นั่นหมายถึงว่าลูกเรือไปต่อใบอนุญาตการบินนะคะ หากว่าใบอนุญาตนี้ขาดไปยังไงก็บินไม่ได้ค่ะ ในศัพท์ของทางสายการบินเราเรียกการเรียนประจำปีนี้ว่า recurrent training การเรียน recurrent นะคะ นั่นก็หมายถึงว่าจะเน้นไปที่ safety เรื่องความปลอดภัย แล้วก็เรื่องการประถมพยาบาลเป็นหลัก ถามว่าลูกเรือคนไหนที่จะมาเรียน recurrent training ได้ นั่นก็หมายถึงว่าเราต้องมีการบินครบรอบปีนะคะ แล้วเราถึงจะมา train recurrent เรียกว่าการมา train เนี่ยนะคะ เป็นการ train เริ่มต้นใหม่หมดเลยทุกอย่างนะคะ ของเครื่องบินแต่ละรุ่นที่เราบิน ถึงแม้ว่าเราจะทำเรื่องทุกอย่างเป็นความเคยชินในการไปทำงานอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการมาทดสอบเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นใหม่เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดประตูเครื่องบินนะคะ การทำเช็ค การทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับความปลอดภัย คือเรียกว่ามาเริ่มต้นใหม่นะคะ ทดสอบกันใหม่หมดเลย จนกระทั่งไปการถึงทำ case scenario นะคะ ว่าในกรณีเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ทั้งบนบกและทางน้ำลูกเรือจะต้องปฏิบัติยังไง แล้วก็มีการซ้อมบทบู๊ด้วยนะคะ ว่าถ้าถึงเวลาที่เราจะต้องบู๊กับผู้โดยสารเนี่ยน้องแอร์จะต้องทำยังไง ในส่วนของ first aid นะคะที่สำคัญมาก ๆ ที่สุด นั่นก็คือการมาฝึกทำ CPR นะคะ หรือว่าการปั๊มหัวใจ มีการสอนเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อขอความช่วยเหลือข้างล่างนะคะ ในกรณีที่เราอยู่บน flight เนี่ยเราจะติดต่อข้างล่างเขายังไง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่พี่มีพูดมาหมดเนี่ยเขาก็จะมีบททดสอบมาเลยว่าให้เราสอบทำข้อเขียน แล้วก็ทั้งการสอบปฏิบัติ เรียกได้ว่าก็ต้องทำข้อสอบให้ผ่านทุกอย่างนะคะ ถ้าไม่ผ่านก็เขาไม่ต่อใบอนุญาตการบินให้ นั่นก็หมายถึงว่าทำงานต่อไม่ได้นะคะ ในเรื่องของการมา train ด้านความปลอดภัย แล้วก็ด้านการปฐมพยาบาลนะคะ สายการบินเขาถือว่าทุกคนเท่าเทียมกันทั้งหมดนะคะ ในคลาสเนี่ยก็จะมีการเรียนรวมกันตั้งแต่น้องแอร์ที่เริ่มบินใหม่ๆนะคะ จนกระทั่งไปถึงรุ่นใหญ่เลยที่บินมาเป็นแบบ 10 ปีแล้วแบบพี่มิก็ต้องไปเรียนร่วมกับน้องๆเหล่านั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพี่มิเลยต้องให้ความสำคัญกับการเรียนนี้มากเป็นพิเศษนะคะ คือแบบเราบินมาหลายปีนะคะ หากว่าเราไปนั่งเรียนกับรุ่นน้องๆเขาแล้วเนี่ยความรู้ประสบการณ์ที่มีเราแบบอ้าวไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรอ แบบนี้มันก็ดูออกจะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยน่าจดจำสักเท่าไหร่เนอะในส่วนของการทำบริการหรือว่าเรื่อง Service นะคะ ก็จะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Recurrent Training สายการบินนะคะเขาก็จะแยกการเรียน Service ออกไปเลยนะคะ ซึ่งจะอยู่ช่วงระยะเวลาไหนก็ได้ของปี คือเขาก็จะจัดเวลาให้เรามา refresh ตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ Recurrent Training ที่พี่มีไปเรียนมาเนี่ย ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่อง Safety แล้วก็เรื่อง First Aid ล้วนๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าการเป็นแอร์เนี่ยยังมีการ train อะไรที่แตกย่อยออกไปในแต่ละปีอีกเยอะมากเลยนะคะ ในส่วนของการปฏิบัติงานนะคะ ทุก flight ก่อนที่จะไปบิน เราก็ต้องมีการมานั่งพูดคุย มานั่งถามตอบคำถามที่เกี่ยวกับความปลอดภัยของ flight นั้นด้วยค่ะน้องแอร์นะคะ เวลาเขาไปบินแต่ละ flight เนี่ยเขาก็จะมีสมุดโน้ตเล็กๆนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแผ่นกระดาษชีสนะคะ ที่เอาไว้ใส่ในกระเป๋า handbag นะคะ แล้วก็เอามาดูนะคะ นั่งอ่านรีวิวเล็กๆ น้อยๆ ก่อนที่จะไปบินนะคะ ว่าเออวันนี้เราบินเครื่องบินอะไรนะคะ มี safety อะไรเป็นพิเศษไหมที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับเที่ยวบินนี้ ในการถามคำถามแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง safety นะคะ purser ก็จะเป็นคนทำ briefing นะคะ ชวนกันคุยแล้วก็ถามคำถามไป ในบางกรณีนะคะ ที่ลูกเรือบางคนอาจจะตอบคำถามไม่ได้หนึ่งคำถามก็แล้วสองคำถามก็แล้วนะคะสามคำถามก็แล้วคือแบบ มีอาการงุนงงแบบนี้นะคะ Purser สามารถเขียนรายงานได้นะคะ จะมีผลในทางด้าน performance แล้วบางทีเนี่ยดีไม่ดีอาจจะถูกส่งกลับไป train ใหม่ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ เห็นไหมคะว่าการมาบินแต่ละ flight ของ Air Steward ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่จะขึ้นมาเสิร์ฟ tea coffee สวยๆ แล้วก็จบงาน เห็นน้องแอร์แต่ละคนนะคะ หน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มแย้มกันแบบนั้น แต่จริงๆ แล้วนะคะพวกเราได้ผ่านการทดสอบเรื่องความปลอดภัยกันมาอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวก่อนที่จะมาบิน บนเที่ยวบินนะคะ หากว่ามีผู้โดยสาร complain อย่างน้อยเรายังมีโอกาสที่ 2 นะคะ ที่จะแก้สถานการณ์ทำให้ผู้โดยสารพอใจ แต่ในเรื่องของความปลอดภัยไม่มีโอกาสได้แก้ไขแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องนี้ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมสายการบินถึงต้องมีการให้ลูกเรือไป train แล้วก็มีบททดสอบประจำปีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ วันนี้พอจะได้ไอเดียนึกภาพออกไหมคะ ว่าการมาเรียน Recurrent ของลูกเรือเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่อยากมีประสบการณ์จริงในการมาเรียน Recurrent Training น้องๆ ก็ต้องรีบทำความฝันของตัวเองติดปีกให้ได้ไวๆนะคะ ยังไงวันนี้พี่มีไปก่อนแล้วนะคะ คลิปหน้ามีอะไรดีๆ เกี่ยวกับอาชีพลูกเรือมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย